อนาคต
未来。
ห้องสุขา
卫生间。
อบอุ่น
温暖。
อ่อนโยน
温柔。
กลิ่น
闻。
แฟ้มเอกสาร
文件。
เครื่องเขียน
文具。
อารยธรรม
文明。
วรรณคดี
文学。
จูบ
吻。
มั่นคง
稳定。
คำทักทาย
问候。
ห้องนอน
卧室。
บ้าน
屋子。
หมดหนทาง
无奈。
นับไม่ถ้วน
无数。
อาวุธ
武器。
วิทยายุทธะ
武术。
หมอก
雾。
ฟิสิกส์
物理。
สสาร
物质。
ซึมซับ
吸收。
แผนก คณะ
系。
ระบบ
系统。
รายละเอียด
细节。
โรงละคร
戏剧。
คนตาบอด
虾。
ขู่ขวัญ
鹤。
ดาวน์โหลด
下载。
ที่สดใส
鲜艳。
ปรากฏ
显得。
เด่นชัดเจน
显然。
แสดงออกมา
显示。
เขต อำเภอ
现。
เงินสด
现金。
ความเป็นจริง
现实。
ปรากฏการณ์
现象。
อยู่ร่วมกัน
相处。
พอๆกัน
相当。
สัมผัส
相对。
เกี่ยวข้อง
相关。
คล้ายคลึงกัน
相似。
คิดถึง
想念。
จินตนาการ
想象。
ได้รับความสุข
享受。
รายการ
项。
สร้อยคอ
项链。
โครงการ
项目。
ยางลบ
橡皮。
หมากรุก
象棋。
สัญลักษณ์
象征，
การบริโภค
消费，
ย่อยอาหาร
消化，
กำจัด
消灭，
หายไป
消失，
จำหน่าย
销售，
อาหารว่าง
小吃，
หนุ่ม
小伙子，
ข้าวสาลี
小麦，
ขี้เหนียว
小气，
ขโมย
小偷，
อย่างมีประสิทธิภาพ
效率，
กตัญญู
孝顺，
พักผ่อน
写，
เลียง
写，
การประสานกัน
协调，
จิตใจ
心理，
หัวใจ
心脏，
ชื่นชม
欣赏，
ซองจดหมาย
信封，
สัญญาณ
信号，
ข่าวสาร
信息，
ดำเนินการ
行动，
คนเดินเท้า
行人，
พฤติกรรม
行为，
ก่อให้เกิด
形成，
บรรยาย
形容，
รูปแบบ
形式，
สถานการณ์
形式，
ภาพลักษณ์
形象，
รูปร่าง
形状，
คุณสมบัติ
性质，
โชคดี
幸亏，
โชคดี
幸运，
หน้าอก
胸，
พี่น้อง
兄弟，
ตระหง่าน
雄伟，
แก้ไข
修改，
เพื่อการพักผ่อน
休闲，
การถ่อมตัว
虚心，
การบรรยาย
叙述，
ประกาศ
宣布，
โฆษณา
宣传，
การเลือกตั้ง
选举，
ภาคการศึกษา
学期，
วิชาการ
学术，
ความรู้
学问，
สอบถาม
询问，
ค้นหา
寻找，
การอบรม
训练。